เปิดสวิตช์ครับ ไฟเลี้ยวติด แต่ติด อาการแบบนี้คือ สวัสดีครับผมบีมอเตอร์ครับ วันนี้ครับฟีโน่ไอฮะ เข้ามาด้วยอาการสตาร์ทมือไม่ติด โดยรวมๆแล้วนะครับพอดีว่าเรารื้อไว้รออยู่แล้ว จะได้ถ่ายถ่ายง่ายๆหน่อย ยังไงเดี๋ยวเราไปดูอาการกันว่ามันเป็นยังไง เปิดสวิตช์ครับ ไฟเลี้ยวติด แต่ติด ลูกค้าซื้อแบตเตอรี่มาใหม่นะครับ โอเค สตาร์ทไม่ติดนะครับไม่หมุนนะครับ อาการแบบนี้คือ เดี๋ยวเราจะลองต่อ เราเช็คไฟแบตแล้วว่าไฟมันพอไหมถ้าไฟมัน สิบสองเก้าหรือสิบสามก็แสดงว่าไฟมันเต็มนะครับ แล้วเราก็จะไปเช็คที่รีเลย์ เช็คที่รีเลย์แล้วเราก็จะไปเช็คที่มอเตอร์สตาร์ท อ่าเดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อน ก่อนที่เราจะมาไล่กันครับอย่าลืมฝากกดติดตามฝากแชร์ด้วยฮะ เป็นกำลังใจให้พวกเราครับผม ทำคลิป ต่อไปครับ อันนี้เราก็เช็คที่รีเลย์ครับ ใช้ครีมเนี่ยครับบ้านๆนี่ครับ จิ้มเข้าไปเลยที่ไฟบวก สองเส้น โอเค จิ้มที่ไฟบวกสองเส้นแล้วทีนี้ไดมันไม่หมุน ไดมันไม่หมุนก็แสดงว่ามันมีปัญหาที่ไดครับ เดี๋ยวเราถอดได ออกมาเช็คกันเลย โอเคครับหลังจากที่เราถอดไดออกมาจาก ตัวรถแล้วนะครับ เราก็จะมาดูว่ามันหมุน ปกติ มันวีดไหม จริงๆไดทั่วไปมันจะวีดแล้วต่อ ต่อบ้านๆเลยครับ เอาบวกเสียบ เสียบกับบวกจิ้มไว้เลยแล้วก็ลบจิ้มเลย เดี๋ยวนะ จิ้มกับโครงตัวมอเตอร์เลยครับ อ่า ทีนี้เราก็รู้แล้วครับว่า ไดมันมีปัญหาครับ มันไม่มีแรงที่จะกระชาก กระชากตัวเฟืองได้ แจ้งลูกค้าครับ สรุปแจ้งลูกค้าแล้วก็ จะเบิกศูนย์หรือว่าจะสั่งอะไรก็ อยู่ที่ลูกค้านะครับ ขอบคุณมากครับ เซตนี้ เป็นปัญหาที่ไดสตาร์ทครับผม